สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิกิโฮมคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวต้นไม้ที่มีใบเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ นั่นก็คือต้นกระดุมไม้ใบเงินนั่นเอง ซึ่งที่บ้านเราเนี่ยก็ปลูกแบบหลายไซส์มากๆนะคะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่เลยค่ะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราปลูกยังไงดูแลยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ อ่ามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับต้นกระดุมไม้ใบเงินของเราเนี่ยทุกไซส์ในบ้านเรานะคะ เราซื้อจากร้านนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ ชื่อว่าร้านสวนพันไม้นำรวยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์นะคะ ก็คือเขาจะมีขายที่จตุจักรสาขาใหญ่ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะขอแนะนำเป็นไซส์เล็กก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเพิ่งลงปลูกไปเลยนะ ต้นเนี้ยตอนที่ลงปลูกช่วงแรกๆเลยนะทุกคนมันจะเจอปัญหาแบบใบเหลืองอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงปรับตัวของเขา ก็เดี๋ยวสักพักนึงเขาจะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นมากๆนะคะ วิธีการของเราอะสำหรับอันเนี้ยเราจะลงดินไปเลย ก็คือขุดแล้วก็ลอยตุ้มไว้แบบเนี้ยนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เอาดินอะมาโปะๆไว้ เพื่อให้เขาแบบระบายความชื้นได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่ มาต่อกันที่ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้เนี่ยจะเป็นไซส์ที่เติบโตขึ้นมานิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีลงคลิปไปเป็นคลิปปลูกต้นไม้บริเวณนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือน้องอ่ะฟื้นตัวดีมากเลยนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยเขาจะมีใบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ ก็คือจะเป็นสีเงินเงินเห็นไหม แล้วก็มันจะเหมือนมีขนเส้นเล็กๆอยู่ในใบนะคะ สำหรับการให้แสงของต้นนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นแดดครึ่งวันนะคะ ไปจนถึงแดดเต็มวันเลยก็ได้นะคะ ต้นนี้เขาชอบแสงมากๆเลย สำหรับเรื่องของพวกแมลงแล้วก็เรื่องราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องควรระวังนะคะ ต้นนี้ก็คือช่วงหน้าฝนนะเขาจะเกิดเชื้อราได้ง่ายมาก โดยเขาจะเป็นราดำนะคะ สังเกตที่บริเวณต้นเนี่ยมันจะมีแบบดำๆขึ้นเต็มไปหมด แล้วก็ใบอ่ะมันก็จะห่อหงิกนะคะ อันนี้ก็คือเขาอาจจะเป็นราได้นะคะ เพื่อนๆ ก็ต้องระวังแล้วก็หมั่นพ่นยากันเชื้อราด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูต้นบริเวณโซนนี้ก่อนนะคะ นี่เห็นไหมสีเงาสวยมาก สมชื่อเขาจริงๆนะคะ ว่ากระดุมไม้ใบเงินนี่ พอเขามาอยู่แบบบริเวณโซนเขียวๆอ่ะเขาจะดูแบบเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเวลาตัดแต่งใช่ปะก็แค่แบบตัดตรงนี้ยอดออกไปอ่ะเขาก็จะแตกกิ่งออกมาอีกนะคะ ในเรื่องของการปลูกบ้างสำหรับโซนนี้ก็คือลงปลูกง่ายมากเลย ใช้แค่ดินถุงธรรมดาเองนะคะ ขุดหลุมแล้วก็ฝังลงไปลอยตุ้มไว้แบบเดิมนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็ลอยตุ้มเหมือนกันครึ่งนึง แต่ว่าเราเอาหินนะมาปิดไว้ เห็นไหมเข้าเลยสวยเลยนะคะโอเคเดี๋ยวถัดไปจะพาไปดูไซส์ใหญ่ที่สุดของบ้านกันค่ะ แล้วก็มาถึงต้นที่เป็นไฮไลท์กันบ้างนะคะนั่นก็คือต้นนี้เลยนี่ต้นนี้เนี่ยเป็นไม้ที่คอยต้อนรับอยู่หน้าบ้านนะคะสำหรับตอนที่ซื้อมาในช่วงแรกเนี่ยต้นนี้สูงประมาณ สองจุดห้า เมตรได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือสูงขึ้นไปเยอะมากเลยนะนี่มาดูใกล้ๆนะคะน้องเขาจะมีใบที่สวยมากๆเราอะประสบปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งนะคะตอนที่ฝนตกหนักๆนะก็คือใบของเขาอะมันเหมือนจะเป็นโรคค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีหลายกิ่งที่เป็นแบบนั้นนะคะเราก็ใช้วิธีการตัดทิ้งบางส่วนแล้วก็พ่นยาป้องกันเชื้อรานะคะ ต้นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเจอความชื้นมากๆอ่ะเขามีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ตรงพวกแบบเนี้ยนะต้องคอยระวังแล้วก็ต้องเช็คเขาอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยเอ่อดูแลค่อนข้างง่ายมากๆคือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากรดน้ำนะคะ อันนี้ก็คือออกมาใหม่แล้วนี่สวยเลยเห็นไหมฟูฟ่องเลยนะคะเอ่อสำหรับวิธีการปลูกของเราอ่ะก็คือเราไปตามหากระถางที่ไซส์ใหญ่มากๆให้มันเหมาะสมกับเขามาก็คืออันนี้เลยอันนี้เนี่ยเป็นกระถางที่ได้มาจากงานบ้านและสวนแฟร์ทุกคนใบละประมาณสามร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะก็คือเป็นพลาสติกข้างล่างเนี่ยเราจะรองก้นด้วยหินก่อนเพื่อให้น้ำอ่ะมันระบายได้ดีแล้วก็ยกตุ้มเขามาใส่จากนั้นเนี่ยก็ใช้ดินถุงอ่ะเทลงไปเลยดินถุงที่เป็นเนื้อดินนะคะทุกคนไม่ใช่แบบว่าเอ่อแกลบหรือว่าเอ่อมะพร้าวขุยอะไรแบบเนี้ยนะตรงนี้มันจะเป็นเนื้อดินล้วนเลยค่ะแล้วก็เวลารดน้ำไปอ่ะน้ำมันก็จะระบายได้ดีคือแบบหายวุบไปเลยนะคะก็โอเคมากๆสำหรับต้นนี้นะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญคือมันค่อนข้างหนักเนาะต้นเนี้ยถ้าเกิดว่าเราปลูกนะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆอ่ะ ใส่หินลงไปข้างล่างเพื่อเป็นการถ่วงไม่ให้มันล้มเนาะเวลามันพัดนะคะลมพัดเนี่ยมันอาจจะล้มได้เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างสูงนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยเขาก็มีตุ่มแบบว่าเป็นตุ่มดอกนะคิดว่าน่าจะใช่นะคะก็คือนี่เม็ดๆที่อยู่ข้างบนนะคะโอ้ต้องต้องหยิบลงมา นี่แบบนี้เลยสวยมากเลยเห็นป่ะถ้าสมมุติเราตัดไปใส่แจกันอ่ะมันก็น่าจะสวยมากนะคิดว่าแต่ยังไม่เคยลอง เนี่ยมันจะมีตุ่มๆแบบเนี้ยขึ้นเต็มเลยข้างบนน่ะก็คือเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆอ่ะที่มาปลูกอ่ะก็คือ เจอปัญหาเรื่องใบเหลืองเหมือนกันที่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปสาเหตุก็คือว่าเรารดน้ำน้อยเกินไปนะคะเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเห็นไหมใบเหลืองแบบเนี้ยเยอะมากแต่ว่าช่วงเนี้ยคือเขางามแล้วนะคะสวยงามมากเพราะว่าเราอัดน้ำบ่อยมากนะคะนี่ วันหนึ่งก็รดประมาณช่วงเช้าเนาะหรือว่าเย็นก็ได้นะคะถ้าดูแบบภาพรวมอ่ะต้นเนี้ยมันจะยังไม่ค่อยกลมเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดด้านบนนะคะก็จะชีโดชีเดนิดนึง ตัดง่ายๆเลยเพื่อนๆแค่แบบตัดตรงปลายอ่ะเขาก็จะแตกออกมาอีกนะคะสวยมากๆต้นนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นต้นไม้ที่มีใบสวยนะคะสีเงินบ้านไหนเนี่ยที่อยากให้บ้านดูแบบออกแนวสวนอังกฤษนะคะดูเย็นๆสบายตาแล้วก็มีต้นไม้ที่โดดเด่นนะคะก็ขอแนะนำต้นกระดุมไม้ใบเงินเลยค่ะและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ต้นคือสูงมาก นี่มีช่อตุ่มๆด้วยนะคะ น่าจะเป็นช่อดอก สวยนะ เป็นต้นไม้ที่สวยมาก